ใครเป็นคนสร้างสรรค์โอทอปก็ต้องบอกว่าภาครัฐเป็นคนคิด ภาครัฐใช้เวลาในการคิด มากพอหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ ใช้ข้อมูลทั้งด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ได้ไตร่ตรองละเอียดถี่ถ้วนดีพอแล้วหรือยัง ใช้เวลาคิดนานพอหรือยัง แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของหน่วยงานราชการของไทยที่ว่า คิดไม่นานนัก แต่ถึงเวลาทำ รัฐบาลเปลี่ยนไป รัฐบาลเก่าที่ทำเอาไว้ รัฐบาลใหม่ สานต่อหรือไม่สานต่อ นี่อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้ วิธีคิดการปฏิบัติของโอทอปของไทยเนี่ยสะดุดขาตัวเองหลาย ๆ ครั้ง เพราะฉะนั้นผู้ที่จะให้คำตอบได้ดี น่าจะเป็นคนของภาครัฐเองด้วย สามัญชนคนไทยจะไปพบกับคุณธวัฒน์ซึ่งก็เป็นพัฒนาการจังหวัด ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลโอทอปโดยตรงเลยครับ
อันดับแรกก็คืออย่างเสื้อผ้าเนี่ย
ครับ ฮะ
เสื้อผ้าถ้ามอง ทางอีสานก็ต้องเป็นผ้าไหม
ครับ
มองทางเหนือก็เป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติ แต่ทางนี้เป็นผ้าเหมือนกับผ้าบาติกผ้าอะไรนะแต่มันเป็นลักษณะของการแต่งกายของแต่ละพื้นที่แต่ละภาค
ครับ
ตอนที่ผมใส่ก็เป็นบาติกก็สื่อถึงภูเก็ตอะไรประมาณนี้ครับผม
นี่คืออารมณ์แฟชั่นสไตล์ภูเก็ต ผมกลับมาที่โอทอปเทรดเดอร์ภูเก็ตอีกครั้ง เพื่อพบกับคุณธวัฒน์ ซึ่งเป็นพัฒนาการของจังหวัดภูเก็ต ที่น่าจะตอบคำถามเรื่องทิศทางในการพัฒนาโอทอปในจังหวัดภูเก็ตที่ผมสงสัยได้ ทีนี้หน่วยงานของพัฒนาการชุมชนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีเป้าหมายมีทิศทางอย่างไรต่อไปครับกำหนดไว้ว่าภายใน 5 ปีจะเกิดอะไรขึ้น ภายใน 10 ปีจะเกิดอะไรขึ้น มีวางแผนไว้แบบนี้ไหมครับ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ก็มีเป้าหมายว่าทำยังไงให้มันพัฒนาขึ้นดีขึ้น
ครับ ยังไม่ได้กำหนดเป็นระยะชัดเจนว่าอีก 5 ปีจะเป็นยังไงต่อไป
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าในระดับชาติก็มีแต่ในระดับพื้นที่เราเนี่ยบางทีในพื้นที่เราอาจจะไม่ถึงตรงนั้น
อีกส่วนหนึ่งที่ถือเป็นข้อดีในการเข้าโครงการ โอทอป เพราะว่านอกจากรัฐจะสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ช่องทางการตลาดและแหล่งเงินทุนแล้วเนี่ย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างพวกเรื่องของบรรจุภัณฑ์สถานที่ผลิตหรือวัตถุดิบก็ยังเป็นแหล่งข้อมูลให้กับผู้ประกอบการรายใหม่ๆได้ด้วย อย่างในแง่ด้านการตลาดอย่างเช่นการบรรจุหีบห่อ
ครับ ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าชาวบ้านก็อาจจะไม่มีความสามารถทางนี้หน่วยงาน
ครับ
support อะไรให้เขาครับ
support อยู่ 2-3 ส่วน ส่วนที่1 support ในเรื่องของ วิชาการ
ครับ
ครับที่ไปอบรมนะครับ
ครับ
สองอาจจะ support ในเรื่องของการประสานงานว่าคุณจะไปที่ไหน
เราจัดหามาให้ อ๋อหาบริษัทหา
นะครับ
นักออกแบบอะไรนี้มาให้เหรอครับ
ใช่ครับแต่ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ต้องหาบริษัท
ครับ ครับ
อาจจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นลักษณะชุมชนก็ไปหาอุตสาหกรรม
ครับ
อุตสาหกรรมภาคเขาจะมีส่วนการออกแบบใช่ไหมครับแล้วก็อย่างพาณิชย์เขาก็มีนักออกแบบแล้วส่วนหนึ่งก็คือเราสนับสนุนงบประมาณครับสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาก็ส่วนหนึ่งเป็นในเรื่องของในลักษณะของการ ออเดิร์ฟสร้างให้เขามีแรงจูงใจแรงบันดาลใจถ้าเขาทำปั๊บได้ดีปั๊บเขาก็จะต่อ